V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน อาหารแมวมีโอ
มาถึงหนึ่งผู้แข่งขันครับจาก The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่สองนะครับหลายคนอยากรู้จักโอมให้มากกว่านี้ ผู้ชายคนนี้ครับอบอุ่นด้วย ขยันทำงานด้วย และที่สำคัญเป็นที่รักของคนที่บ้านด้วย โปรเจกต์พิเศษในวันนี้ที่เขาจะทำเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครบ้าง ต้องชมเอาเอง
ครับผมเป็นช่อง Imagination Music นะฮะ ก็เริ่มจากพี่ชายคนหนึ่งก็เป็นมือไวเป็นมือไวโอลินมาชวนกันทำ Channel Channel นี้ขึ้นมา ก็อยากให้แบบได้แบบเพื่อนๆศิลปินที่เป็นนักดนตรีด้วยกันเนี่ย มาร่วมกันถ่ายคลิปขึ้นมา ทำคลิปเป็นเพลงของตัวเองก็ได้ หรือจะเป็น cover ก็ได้ ก็เราก็เริ่มจากผมคลิปแรกเลย ก็มีผมคนแรกประเดิมคลิปแรกสองเพลงเลย
I have died every day waiting for you.
ด้วยความที่ทีมเราสนิทกันทีมสแตมสนิทกันก็เลย มีโอกาสชวนกันมาถ่ายก็เอ้ยสนุกดีก็เลย ทุกคนก็เลยมาลองถ่ายกันตอนนี้ก็มีหลายคนแล้วมีกิฟต์สงกรานต์ปุยฝ้าย ทีมพี่ก้องก็มีแซมด้วย ก็ หลายคนมีพี่เมย์ด้วยตอนนี้ก็จะมีน่าจะมีออกมาเรื่อยๆครับ
ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ
ตอนนั้นเราขับรถไปโคราชกันไปหาไปถ่ายสงกรานต์แล้วก็โชคดีกิฟว่างด้วยกิฟก็ไปด้วยก็เลยคือการเป็นการการขับรถเที่ยวกันนะครับคือขับรถเที่ยวแบบถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตามข้างทางกันแบกอุปกรณ์ไวเลสกล้องกีตาร์อะไรกันไปแล้วก็ไปหาสงกรานต์ที่ร้านลูกชิ้น ไปกินลูกชิ้นแล้วก็ไปถ่ายกันที่บุ่งบุ่งโคราชเป็นสวนสาธารณะ ก็มีสงกรานต์มีกิฟเกินคาด คือทำได้ทำกันสนุกสนุกแบบสามสิบคนดูสองสามพันผมก็ดีใจแล้วเกินคาดนะก็ตอนแรกทำกันเล่นๆความฝันนะรวมๆเพื่อนนักดนตรีมาช่วยกัน
Just so you know, this feeling take your control of me, and I can't help it. I wanna sit around, I can't let no one now.